โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา test 2การ์ดนะครับ การ์ดแรกที่จะมา test ก็คือจะเป็นการ์ด Upgrade Saw เนาะ แล้วก็การ์ดที่ 2 ก็คือจะเป็นการ์ดแมงมุมนะครับ ซึ่งส่วนการ์ดแมงมุมนะครับใบนี้เนาะ ก็คือจะเพิ่ม damage นะครับ เวทธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินให้เรานะครับ 100% เนาะ ก็ถ้าใครเล่น2ธาตุนี้เป็นหลัก นะครับ ก็ damage ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมา test คู่กันเนาะว่า มันดีกว่ากันแค่ไหนนะครับ แต่ว่าข้อเสียของการนี้ก็คือเราก็จะ โดนธาตุอื่นๆเนาะทุกธาตุนะครับเพิ่มขึ้นอีก 30% นะครับ ก็จะโดนตีแรงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของการ์ดใบนี้นะ ส่วนการ์ด Upgrade Sorcerer นะครับ ใบนี้เนาะ การ์ดใบนี้ นะครับก็ ถ้าเราตีบวก buff 12 นะครับ ได้ damage เวทต่อศัตรูทุกขนาดนะครับ 16% เนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับ all status บวก 30 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็น Sorcerer ใช้งานเนาะก็จะเพิ่ม damage เวทต่อทุกเผ่า 15% เลือดบวก 15% MATK บวก 15% นะครับ ข้อดีของใบนี้ก็คือมันแรงทุกธาตุทุกเผ่าเนาะ แล้วก็ไม่มีข้อเสียนะครับ เพราะว่าการ์ดแมงมุมเมื่อสักครู่มันมีข้อเสียตรงที่โดน ธาตุอื่นๆนะครับตีแรงขึ้น 30% เนาะ แต่ว่าการ์ด Upgrade Saw ก็คือไม่มีข้อเสียในส่วนนั้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ ราคาของการ์ด2ใบเนี่ยมันต่างกันแบบ ค่อนข้างแบบ จะเรียกว่าหลายเท่าเลยก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง test ความคุ้มค่าเนาะในการใช้งาน นะครับ โอเค ของที่ใส่ test นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค test กับเสา demon นะครับ เพื่อให้การ์ด ในแม่อมรลาทำงานเนาะ โอเค เดี๋ยวขอกด buff ก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่ม test จ้ะ อัปเกรดซอก่อนเนาะ อันนี้ติดพ็อปครบหมดยัง โทษทีนะครับ ลืมเรียกลูก เอาใหม่เนาะ บัฟใหม่ก่อน ให้มันติดพ็อกครบก่อนเนาะ เอาใหม่นะครับ Damage ดีดไปสูงสุดก็คืออยู่ที่ 300M 400M นะครับ แอบติดพ็อกยากเหมือนกันนะ มาแล้ว ก็ประมาณ 370 ถึง 400 เนาะประมาณเนี้ย แต่แอบติดพ็อกยากเหมือนกันนะครับ เนี่ย ประมาณนี้เนาะ เฉลี่ยประมาณ 370 390 400 ประมาณนี้ที่เห็น นะครับต่อไปเนาะการ์ด Queen Spider นะครับ buff ก็ยังน่าจะยังคงครบอยู่เนาะ AB ยังอยู่นะครับ ยังติดพ็อกไม่ครบนะครับ เดี๋ยวนะมันถูกต้องไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ อ๋อโอเค เพราะการอัปเกรดซอมาไอ้นี่เนาะ แป๊บนะครับ ขอปรับไมค์ก่อนกด AB เมื่อกี้น่าจะติดพ็อกครบแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ครบ มีเด้งไป403เนาะแรงกว่ามัน 3M ป่ะเพราะว่า การ์ดอัพซอ เพราะว่าการ์ดอัปเกรดซอเนี่ย เราเห็น damage ก็ได้กองประมาณ390แต่อันนี้มันเด้งไป400กว่าเองนะ ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า damage สูงสุดของ Queen Spider จะเหนือกว่าเนาะ เดี๋ยวลองมาดูอัปเกรดซออีกรอบหนึ่ง เอาใหม่นะครับ buff หมดเนาะ ต่างกันไม่เยอะ คือจะเรียกได้ว่า damage มัน เท่าๆกันเลยก็ได้นะครับ แต่ด้วยความที่การ์ดแมงมุมเนาะ damage สูงสุดเนี่ยมันดีดขึ้นไปเยอะกว่า เห็นไหม damage ของแมงมุมรู้สึกว่าจะแบบ กองประมาณหลังๆ380 390ถึง400นิดๆเนี่ยเยอะค่อนข้างพอสมควร นะครับแต่ว่า ตรงกันข้ามเนาะ ถ้าเป็นการ์ด อัปเกรดซอน มันจะกองอยู่ประมาณแบบ370มีขึ้นมา400ประมาณนี้เนาะ ก็เฉลี่ย นะครับเรียกได้ว่าก็พอๆกันเลยนะครับ เนาะก็ แต่ด้วยความที่ราคามันต่างกันค่อนข้างพอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าใครมองหาลังเลอยู่ว่าจะซื้ออะไรดี นะครับก็ น่าจะได้คำตอบในใจเนาะ เพราะว่าแต่ละใบมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ ส่วนของ การ์ดแมงมุมเนี่ย มันก็ดีในเรื่องของ damage นะครับ damage ธาตุที่เราเล่นเนาะนะเราไปเล่นไร้ธาตุหรือว่าไปเล่นธาตุไฟธาตุลมธาตุอื่นๆเนี่ย ก็จะไม่ได้ในส่วนของตัวการ์ดนี้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นการ์ดอื่นอย่างเช่นการ์ดตัวไทสี่หรือว่าจะไปเล่นการ์ดบอสอย่างเช่นฮิโมเมสหรือว่าการ์ด ตัว กอเยียนะครับที่เพิ่ม damage ธาตุลม 100% เนาะ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าส่วนของการ์ด อัปเกรดซอเนาะ ข้อดี นะครับ แรงทุกธาตุทุกเผ่า นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันได้ all status ตั้ง 30 หน่วย นะครับซึ่ง INT เพิ่มไป 30 หน่วยเนี่ยก็ทำให้ damage Psychic Wave เนี่ยแรงขึ้นมาพอควรมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถปรับ status เล่นได้ง่ายขึ้นทำ530 ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีข้อเสีย ใดๆในการใช้งานนะครับ เนาะแต่ว่าราคาก็ ต่างกันกับการ์ดแมงมุมเนี่ย เยอะพอสมควรนะครับอาจจะหลายเท่าเลยเนาะ ยังไงก็ ฝากคลิป test ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดผิดในข้อไหนก็ ขออภัยมาด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ